สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม WPS Office เบื้องต้น การใช้งานพื้นฐานหลักๆของโปรแกรมงานนำเสนอ สามารถกดเข้าได้ที่งานนำเสนอเปล่าได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วก็จะพบกับแท็บเมนูมากมายที่คุ้นตาไม่ต่างไปจาก PowerPoint ประกอบไปด้วยหน้าแรก แทรก ออกแบบ การเปลี่ยน ภาพเคลื่อนไหว การนำเสนอภาพนิ่ง เครื่องมือ และทั้งสองแท็บเมนูนี้เป็นแท็บเมนูใหม่ที่มาพร้อมกับตัวโปรแกรม WPS Office ได้แก่ ตรวจทาน และมุมมอง เราจะมาลองใช้งานคร่าวๆให้ดูนะคะ เข้าที่แท็บเมนูแทรก แล้วเลือกรูปภาพ จากนั้นเลือกที่ไฟล์ แล้วจะปรากฏหน้าต่างไฟล์ภาพขึ้น จากนั้นสามารถเลือกรูปภาพได้ที่ต้องการเลยค่ะ และยังสามารถปรับขนาดรูปภาพได้ตามที่ต้องการ หากใครต้องการใส่ข้อความให้เข้าที่แท็บเมนูแทรก แล้วเลือกกล่องข้อความ จากนั้นพิมพ์ข้อความที่ต้องการได้เลยค่ะ หรือหากต้องการที่จะเปลี่ยนสีข้อความ ให้คลิกที่สีเติมข้อความ แล้วเลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครต้องการใส่ภาพเคลื่อนไหวให้กับข้อความหรือรูปภาพ ให้คลิกที่ข้อความหรือรูปภาพนั้น แล้วเลือกแท็บเมนูภาพเคลื่อนไหว จากนั้นเลือกลูกเล่นได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ หากพอใจกับผลงานที่ทำแล้ว สามารถกดปุ่มนำเสนอเพื่อดูผลงานของตนเองได้เลยค่ะ รวมถึงเมนูอื่นๆ ให้เลือกใช้ ซึ่งอาจจะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อย แต่โดยรวมสามารถใช้ทดแทนกันได้ค่ะ